ไอ้เขี้ยวอิ่มเปล่า นอนเฝ้าเลยมันหมดแล้วลูก มันหมดแล้ว นอนเฝ้ารถเลย ลิ้นดำอิ่มปะยัง ลิ้นดำ อิ่มป่ะ พอแล้วลูก พอแล้วเนาะ ไปรถมาเยอะแยะ รถเหยียบ เดี๋ยวรถเหยียบ รถมันเหยียบเอานะ ไปได้แล้วมั้งเดี๋ยวรถเหยียบ ลิ้นดำ เดี๋ยวรถมันเหยียบเอา ร้อนจังเลย ต้นตะโกนกี่ร้อยปี ต้นตะโก100 ปี เนี่ยไปแล้วนะ เนี่ยไปแล้วนะ นะ พาน้องนอนเล่นร่มเนี่ยระวังรถเหยียบนะ ถูกไหม ลิ้นดำ ระวังรถเหยียบนะ รถมันเหยียบเอา เที่ยงรถมา เที่ยงรถมาไงวะ เที่ยว เที่ยงรถมาไงวะ ระวังเขาเหยียบอะนะ เหยียบไอ้เสื้อตายไปแล้วตัวหนึ่งรู้ป่ะ ขับรถเชี่ยว แทบจะล้มเลย ไปแล้วไอ้เขี้ยวนอนเฝ้าทำไมอะ นอนฝั่งเนี้ยรถมันจะเหยียบอ่ะนะรถมันมาเห็น